ชายหนุ่มบำเพ็ญตนจนกลายเป็นเซียน เขาต้องการปรุงยาวิเศษเก้าสวรรค์เพื่อยืนยันความสามารถของตนเองให้อาจารย์ของเขาได้เห็น แต่นั่นกลับเป็นสิ่งที่ทำให้อาจารย์ของเขาโกรธเป็นอย่างมาก เพราะวัตถุดิบแต่ละชนิดเขาได้มาอย่างยากลำบาก แต่ชายหนุ่มกลับปรุงแบบทิ้งขว้าง และใช้ภาชนะที่เขาคิดว่าจะไม่สามารถรองรับพลังวัตถุดิบได้ ผ่านไปเพียงชั่วครู่วัตถุดิบทั้งหลาย ได้หลอมรวมกันและกลายเป็นยาวิเศษ โดยที่ชายหนุ่มใช้เพียงหม้อเหล็กธรรมดาปรุงยาเท่านั้น ทำเอาอาจารย์ของเขาถึงกับตะลึง อาจารย์ของเขาภูมิใจมาก จึงได้มอบบทสวดคัมภีร์เซียนให้แก่เขาเพิ่มเติม ทันใดนั้นลูกศิษย์ของเขาก็ได้เปล่งแสงแห่งการบรรลุขึ้น เขาคิดในใจคงปิดบังไม่ได้อีกต่อไป และเขาต้องการส่งลูกศิษย์คนนี้ลงจากภูเขาผู้ฝึกตน ให้ออกไปเผชิญโลกกว้าง เพื่อแก้กรรมของตน หลังจากทุกอย่างเป็นไปด้วยดี ผู้เป็นอาจารย์ได้ทดสอบพลังของศิษย์ตนเอง แต่เขาทนรับหมัดของศิษย์อย่างสบายๆ และตอบกลับไปเจ้ายังอ่อนหัดนัก แต่เพียงเท่านี้ก็สามารถไปท่องโลกได้แล้ว และจงออกไปโดยเร็ว เมื่อใดที่ตัดสัมพันธ์กับทางโลกเรียบร้อย จึงจะมีสิทธิ์กลับมา หลังพูดจบเขาได้กระอักเลือดออกมาชุดใหญ่ ส่วนศิษย์รักนั้นก็ได้ออกไปท่องโลกในทันที ต่อมาจี้ประจำตัวของเขาก็ได้เปล่งแสงออกมาเพื่อแจ้งเตือนให้เขาทำบางสิ่งบางอย่างหรือไม่ แล้วหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับเซียนหนุ่ม